ความเชื่อคนบูชาศาสนาผี กับต้นไม้ที่ไม่ควรปลูก คนล้านนาหรือคนไทยเจ้าของวัฒนธรรมหลักทางภาคเหนือในปัจจุบัน มีความเชื่อหลายด้าน ความเชื่อทางพุทธศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นระดับความสำคัญที่สุด รองลงมาเป็นความเชื่อของสิ่งมงคล และอัปมงคลในการดำรงชีวิต รูปธรรมทางความเชื่อ สะท้อนออกมาเชิงสัญลักษณ์ที่เห็นได้ง่าย เช่น สถาปัตยกรรม สิ่งปลูกสร้าง สิ่งประดิษฐ์ และการจัดพื้นที่ และสภาพแวดล้อม ในที่อยู่หรือชุมชนพื้นฐานวัฒนธรรมล้านนาเดิม มีรากเหง้ามาจากวัฒนธรรมไทยเดิม หรือไทยเหนือ ตั้งแต่ยุคตั้งแคว้นสุวรรณโคมคำ จนพัฒนามาเป็นอาณาจักรโยนก และอาณาจักรหิรัญนคร เงินยางสีเชียงแสน การตั้งถิ่นฐานร่วมกับชาวละวะ หรือละว้า เป็นพื้นเมืองเดิม ทำให้มีการผสมผสานวัฒนธรรมกันขึ้น เป็นวัฒนธรรมไทยวน และพัฒนาต่อเนื่องเป็นวัฒนธรรมล้านนา เมื่อเข้าสู่ยุคพญามังรายมหาราช ตั้งอาณาจักรล้านนา ไม้ของชาวล้านนา หมายถึงต้นไม้ เป็นรูปธรรมธรรมชาติ ที่สัมพันธ์กับความเชื่อหลายระดับ ไม้ที่ชาวล้านนาโบราณให้ความสำคัญสูงสุด มีความเจริญทางพุทธศาสนา ซึ่งได้แก่ต้นไม้ ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของอารักษ์ และวิญญาณบรรพบุรุษ โบราณกาลนั้น ชาวไทยและชาวละวะ นับถือลัทธิศาสนาผี ต้นไม้ดังกล่าว ได้แก่ต้นไม้ใหญ่ โดยให้ความสำคัญของชนิดไม้ ไปที่ไม้ลุง หรือต้นกลาง ไม้เดื่อ ต้นมะเดื่อ และไม้ยาง ต้นยางนา ซึ่งไม้เหล่านี้ถือเป็นไม้เสื้อบ้านเสื้อเมือง ต้นไม้ที่สิงสถิตของผีบ้านผีเมือง และถือได้ว่า เป็นไม้หมายเมืองของวัฒนธรรมชุมชน ภายหลังพระพุทธศาสนาได้เริ่มประดิษฐานขึ้นในดินแดนล้านนา ไม้สรี หรือต้นโพ กลายเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ชนิดใหม่ ที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ยังมีไม้นิโครธหรือต้นไทร ต้นขยอมหรือต้นพยอม ไม้สาระหรือต้นสาระ กำก่อ หรือต้นบุญนาค ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ด้วยไม้ทั้งห้าชนิดนี้ เกี่ยวโยงกับพุทธประวัติ จึงทำให้ชาวล้านนาสักการะบูชามากขึ้น จนเริ่มหลงลืมไม้ศักดิ์สิทธิ์ในลัทธิผีดั้งเดิม ไม้ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่มีการบูชาอีก ได้แก่ไม้ส้มป่อยหรือต้นส้มป่อย ที่นิยมนำฝักมาผสมกับน้ำมนต์ในพิธีกรรมมงคล และทำน้ำมนต์ไล่ผี คนล้านนามีการจัดกลุ่มไม้มงคล และไม่เป็นมงคล ซึ่งอาจไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาโดยตรง ไม้มงคลที่นิยมนำต้นหรือดอกไปประกอบพิธีกรรม หรือนิยมปลูก เช่นบัว พิกุล จำปี จำปา ขนุน ต้นไม้บางกลุ่มจัดว่าเป็นไม้มงคล อาจเนื่องด้วยความงาม กลิ่นหอม ความเชื่อบางอย่าง หรือเกี่ยวกับชื่อของต้นไม้ เช่นมะยม สะบันงา หรือกระดังงา กาสลอง หรือต้นปีบ มะม่วง มะขาม กล้วย จำป่าลาว หรือลีลาวดี สลีจันตา หรือราชาวดี จีหูบ หรือยี่หูบ ซอมพอ หรือหางนกยูง เอื้องแก้ว พิกุล มะลิ เกตถวา หรือพุทธซ้อน ด้าย หงอนไก่ เข็ม ไผ่โกศล คำปู้จู้ ดาวเรือง ตะล่อม บานไม่รู้โรย หมาก และต้นว่านทั้งหลาย เป็นต้น ต้นไม้กลุ่มที่จัดว่าไม่เป็นมงคล เช่นต้นงิ้ว ป่านเถื่อน หรือต้นดอกรัก มะกอก เป็นต้น ดังนั้น การเลือกปลูกไม้ในบริเวณที่พักอาศัย จึงเป็นเรื่องของความเชื่อของกลุ่มคนล้านนา ที่มีการถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนถึงยุคปัจจุบัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง